สมุดแบบนี้สร้างรายได้กว่า 13,000 บาทต่อเดือน ซึ่งหน้าปกของเขาจะออกเป็นแนวน่ารักน่ารักแฟนตาซี สวยงามมากๆ ราคาจะอยู่ที่ 9.99 ดอลลาร์ ผู้คนชื่นชอบรูปภาพแบบนี้มากเลยครับ นำไปลงสีแล้ว สวยงาม เหนือจินตนาการ วิธีการทำคือ 1 เราจะวาดรูปเองหรือจะใช้ AI ในการคิด prompt ในการสร้างรูปภาพนำ prompt ตัวนี้ไปสร้างรูปภาพกับ AI AI ก็จะสร้างรูปภาพออกมาให้ตัวอย่างแบบนี้ครับ จากนั้นนำรูปภาพของเรามาจัดเรียงใส่หน้ากระดาษ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆ รวบรวมเสร็จแล้วนำมาออกแบบหน้าปกแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำ จากนั้นทุกไฟล์เราจะเซฟออกมาเป็นรูปแบบ PDF นำไฟล์ PDF ของเรามาอัปโหลด แล้วก็ตั้งค่าขนาดของสมุดเรา จากนั้นตั้งราคาขายว่าเราต้องการขายกี่ดอลลาร์ เราจะรู้กำไรคร่าวๆว่าเราจะได้เล่มละกี่ดอลลาร์ กดเผยแพร่เราก็จะมีสมุดเอาไว้สร้างรายได้ไปทั่วโลกแล้วครับ ใครอยากเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้จากภาพระบายสีแบบนี้ ผมจะมีคอร์สนี้ทักมาที่นี่ ตอนนี้อัปเดตไปกว่า 30 บทเรียนแล้วเจอกันนะครับ